ดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และทำบุญอุทิศแด่บุรพาจารย์ พิธีทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบ กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย พิธีมอบโล่เกียรติคุณและโล่นักวิจัยดีเด่น กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย โดยพระพรหมวัชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ณ อาคารมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า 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 เจ็ด หรือช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช MCU TV Live MCU TV Channel MCU TV News มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอเชิญร่วมงาน ครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดนิทรรศการ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา และรับฟังสัมโมทนียกถา โดยพระพรหมวชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และทำบุญอุทิศแด่บุรพาจารย์ พิธีทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบ กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย พิธีมอบโล่เกียรติคุณและโล่นักวิจัยดีเด่น กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย โดยพระพรหมวัชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ณ อาคารมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า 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 เจ็ด หรือ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอเชิญร่วมงาน ครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดนิทรรศการ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา และรับฟังสัมโมทนียกถา โดยพระพรหมวชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และทำบุญอุทิศแด่บุรพาจารย์ พิธีทอดผ้าป่ามหากุศลสมภพ กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย พิธีมอบโล่เกียรติคุณ และโล่นักวิจัยดีเด่น กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย โดยพระพรหมวชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ณ อาคารมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งแปด เก้าเก้าเก้าเจ็ด หรือช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช MCU TV Live MCU TV Channel MCU TV News.
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอเชิญร่วมงาน ครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา วันเสาร์ที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดนิทรรศการ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา และรับฟังสัมโมทนียกถา โดยพระพรหมวชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ดรอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และทำบุญอุทิศแด่บุรพาจารย์ พิธีทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบ กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย พิธีมอบโล่เกียรติคุณและโล่นักวิจัยดีเด่น กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย โดยพระพรหมวชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ดรอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ณ อาคารมวก สี่สิบแปดพรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์หกห้า หนึ่งหนึ่งแปด เก้าเก้าเก้าเจ็ด หรือช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และเฟซบุ๊กแฟนเพจมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช MCU TV Live MCU TV Channel MCU TV News.
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอเชิญร่วมงาน ครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดนิทรรศการ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา และรับฟังสัมโมทนียกถา โดยพระพรหมวชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล อุทิศถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า และทำบุญอุทิศแด่บุรพาจารย์ พิธีทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบ กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย พิธีมอบโล่เกียรติคุณ และโล่นักวิจัยดีเด่น กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย โดยพระพรหมวชรธีราจารย์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ณ อาคารมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า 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 เจ็ด หรือช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช MCU TV Live MCU TV Channel MCU TV News มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอเชิญร่วมงาน ครบรอบวันสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา วันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดนิทรรศการ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีมหาจุฬา และรับฟังสัมโม